สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปลายขายฟอร์ดนะคะ วันนี้ปายจะพาลูกค้ามาชมรถหล่อๆแบบนี้นะคะ จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ นี่เป็นยังไงหล่อไหมสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้ แอดไลน์ไปมา วันนี้ปายจะพาไปชมรอบคันกันว่าแต่งอะไรกันมาบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Victor ชุดแต่ง Raptor นะคะ นี่ ชุดแต่ง Raptor ของเขาก็จะมีไฟ สาม จุดตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟสีส้มนะคะ นี่ แล้วก็ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรวงผึ้งระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีเลย เห็นไหมซีใหญ่มาก ตัวกันชนหน้าของเขานะคะ จะเป็นกันชนหน้าสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ทำให้บอดี้รถดูใหญ่กว่าเดิม เยอะเลยแหละ ตัวไฟของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟซีแคมส่องสว่างแบบนี้เลยนะคะ ทั่วท้องถนน มาชมด้านข้างกัน ตัวซุ้มล้อของเขาก็จะเป็นซุ้มล้อหกนิ้วนะคะ นี่ แก้มกว้างแบบนี้เลย ทำให้ตัวบอดี้รถดูใหญ่ขึ้น ตัวนี้นะคะจะเป็นยางซูแม็กนะคะ ตัวแม็กของเขาก็จะเป็นแม็กแวมไพร์สวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวก้านไวของเขาก็จะเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้เป็นยาง all-terrain เป็นยาง เอ ที นะคะ สเปคยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ นี่ ด้านข้างของเขานะคะ ตัวกระจกของเขาสีรถเป็นสีไหน ตัวกระจกของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับเจ้าตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้ใส่เบ้ารองมือเปิดมาให้ด้วยนะคะ กันรอยขีดข่วนนี่ ไปชมด้านในกัน สำหรับตัวนี้ ด้านในของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ นุ่มๆอย่างนี้เลย ตัวนี้เวลาน้ำหกนะคะ เช็ดออกง่ายค่ะ ไม่ซึมไม่ซึมเข้าไปเลย แล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-Pass นะคะ ตัวหน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ แล้วก็จะมีจอกลางเป็นจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ คอนโซลหน้าของเขาก็จะเป็นสีเทาแลมโบนะคะ ตัดกับสีดำ สวยแบบนี้เลย ยาวมาถึงฝั่งคนขับเลย มาชมด้านหลังกันนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังของเขานะคะ กว้างมาก แล้วก็ตัวนี้จริงๆอ่ะนั่งได้ สามถึงสี่ คนเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังของเขาก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ด้านหลังสามารถชาร์จแบตได้นะคะ ใส่ตัวมันจะมีตัวปลั๊กอินให้ เราก็จะมีตัวแปลงไฟ ลูกค้าสามารถชาร์จแบตได้เลย มาชมด้านข้างกัน อย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ ด้านข้างตัวนี้จะเป็นการตกแต่งสติกเกอร์เพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะชอบเป็นลายแบบไหน หรือว่าอยากให้เป็นตัวอักษรคำว่า Ranger หรือว่า Raptor สามารถสั่งได้เลยนะคะ ได้ตามใจที่ลูกค้าชอบเลย มาชมไฟด้านหลังกัน ตัวไฟด้านหลังของเขานะคะ นี่ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นข้อฝาท้ายนะคะ นี่ทั้งชิ้นเลย เป็นคำว่า F O R D Ford นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสีดำแบบด้านๆเลยอะผิวสัมผัสอย่างเงี้ยสวยมากเลย ไปสรุปราคากัน สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบรถแต่งหล่อแบบนี้ สามารถทักหาปลายทาง ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่าง หรือไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ปลายทิ้งไว้ให้นะคะ ลูกค้าสามารถทักมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตอนนี้แถมของแต่งรอบคันนะคะ รีบทักมานะคะ โปรนี้คุ้มมากๆเลยสำหรับวันนี้ปายลาไปกับคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ